จากข่าวประเทศเวียดนามกำลังถมทะเลสร้างถนน ถือเป็นเรื่องปกติในการก่อสร้างบริเวณชายฝั่ง บางครั้งก็ต้องมีการถมทะเล ตัวอย่างการสร้างท่าเรือที่ประเทศเยอรมนี ต้องใช้การถมทะเลด้วยเรือขุด Cristobal Colon เริ่มจากการให้เรือไปขุดทรายขึ้นมาจากในทะเล โดยกำหนดพื้นที่ให้เรือเข้าไปเก็บทราย พอเรือเข้าตำแหน่งจะปล่อยท่อดูดลักษณะคล้ายๆงวงช้าง ตรงปลายมีหัวขุดลงไปใต้น้ำลากไปตามพื้นท้องทะเลบริเวณที่กำหนด หัวขุดจะดูดทรายพร้อมกับน้ำทะเลเข้ามาในระวางเรือตลอดทั้งลำจนเต็มทุกระวาง แต่เรือต้องการเฉพาะทรายไม่ต้องการน้ำทะเล หลังจากดูดเข้ามาเต็มระวางทรายจะตกตะกอนลงด้านล่าง เรือจะดูดน้ำด้านบนออกปล่อยกลับสู่ทะเล เหลือเฉพาะทรายที่พื้นระวางทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเต็มเรือ แล้วเก็บหัวขุดงวงช้างขึ้นมา ออกเรือไปยังไซต์งานก่อสร้างท่าเรือ หลังจากเรือเข้าตำแหน่งทิ้งสมอเรียบร้อย เริ่มต่อท่อส่งทรายขึ้นไปบนฝั่ง งานนี้ท่อยาวประมาณ สี่ กิโลเมตร เรือทักจะลากข้อต่อพร้อมกับท่อลอยน้ำเข้ามาต่อเชื่อมกับหัวเรือ หลังจากเสร็จเรียบร้อยเรือจะเริ่มเดินปั๊มดูดทรายในระวางพร้อมกับน้ำรอบตัวเรือ ส่งไปตามท่อถึงบนฝั่ง เรือต้องใช้กำลังมากเพื่อส่งให้ถึง ปัญหาที่เจอคือท่อแตกรั่วลงท้องเรืองานเข้าห้องเครื่อง กว่าจะซ่อมเสร็จงานก็ล่าช้า บางครั้งมีปัญหาท่อแตกจากภายนอก ก็ต้องหยุดซ่อมจนกว่าจะประกอบเสร็จ งานก็ช้าลงไปอีก หลังจากเรือปั๊มทรายจนหมดลำจะถอดข้อต่อออก แล้ววิ่งกลับไปดูดทรายเอากลับมาส่งที่ไซต์งานเหมือนเดิม วนไปวนมาแบบนี้จนถมเต็มพื้นที่งานเสร็จ